ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ครับวันนี้นะฮะช้างกูอยู่ไหนเอ้ยไม่ใช่นะครับมาดูที่นะฮะวันนี้จะมาดูที่สวยๆงามๆที่วัดลาดปลาดุกครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ด้วยกันเลยป่ะนะฮะที่สวยงามมากอุ้ยเหมาะที่จะทำกิจกรรมเนื้อที่หกสิบสองไร่โอ้โหเนื้อที่สวยงามจริงๆเลยนะฮะอ่ะตามผมไปนะครับผมพาไปดูที่ตรงนี้ครับเหมาะที่สุดนะครับสันนะครับโอ้โหหมู่บ้านหรูๆก็ได้ทำโอ้ยนู่นนู่นนู่นโอ้โหมันนู่นไกลมากฮะโอ้ยไกลมากอะไปพักร่มกันแดดเกินไปนะฮะโอ้โห ไปไปไปเอาทำอะไรนะท่านปฏิวัติท่านทำอะไรฮะทำอะไรทำอะไรตื่นตื่นตื่นมันนอนอะไรที่นี่ล่ะโอ้ยมาดูที่มันนอนมาหลับอะไรกันเนี่ยอ๋ออ๋อเอาตื่นตื่นเดี๋ยวจะขอไอ้ตื่นตื่นตื่นอย่างเนี้ย <laughs> โอเค
เอา
เอา
กล้อง
ผมพาท่านมาถามท่านว่าที่ขายยังไงเนี่ยท่านมานั่งหลับทำไมเนี่ย
กล้องชัดหรือยัง
ชัดแล้วกล้องก็ตั้งแล้ว โอ้มัวจะมานั่งหลับนั่งหลับทับสิทธิ์เดี๋ยวเงินหกร้อยล้านทับท่านนะ
ผมนอนรอขายที่ครับ
เอาละขายที่ยังไงนะลุกขึ้นมาอธิบายหน่อยสิ เอฟ ซี เขารอฟังอยู่
ก็นี่ผมพร้อมขนาดนี้รอขายที่ครับเนี่ย
โอ้ แล้วแล้วที่ขายไง
คุณมายังไงเนี่ยมันยังไงนะ
อ่ะ ผมก็อยากจะมาดูที่เหมือนกันแหละ
อ้าว ขายยังไงก็ผมรอขายที่อยู่เนี่ยนอนหลับ
อ่ะก็ได้ยังไงก็บอกว่าจะขายยังไงน่ะ
เอาเงินมาครับเอาเงินมาเอาที่ไปเนี่ย
เอาเงินมาที่ไป
อ่าพร้อมขายพร้อมขายครับ
อ่าแค่นี้เหรอพร้อมขาย อ๋องั้นงั้นช่วยลุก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 โอ
อ่า โอ้
ย้
อ่ะ
ตายแล้วตายแล้วมานั่งหลับทับสิทธิ์ไหนที่อยู่ตรงไหนบ้างอ่ะดูสิ
ครับ ดูเอกสารก่อนไหมแล้วก็ชี้ตามมา
อ่ะดูเอกสารก่อนอ่ะอ่ะดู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 
กล้องเห็นไหมกล้องอ่ะ
เห็นเห็นเห็น
เออเดี๋ยวไม่เข้าใจจะซื้อที่ผมยังไงเนี่ยอ้าว
โอ้โห
เห็นไหมนะครับข้อมูลเอกสารโฉนดนี่ครับรูปที่ดินครับ
เออ โอ้โห สวยงามมาก
ครับ
เออ
อ้าว
โอ้โห
สนใจก็ แปลงนี้เลยครับ
ครับ
ติดถนนสี่เลนครับ
ครับผม
โฉนดเอกสารพร้อมขายครับ
โอ้โห
แปลงใหญ่หกสิบสองไร่
หกสิบสองไร่
เส้นลาดปลาดุกมีแปลงเดียวครับ
มีแปลงเดียวทั้งยาวทั้งเส้นเลยมีแปลงเดียวที่สวย
ที่อื่นขายแพงแน่นอนผมขายถูก
เออ
เพราะอยากเอาเงินไปทำบุญครับ
ครับผมอยากเอาเงินไปทำบุญเนาะ
ครับ
ครับผม
เอาเงินมาเอาที่ไป
เอาที่ไป ไปเจอกันที่กรมที่ดิน
ครับ
แล้วก็โอน
โอน
เขียนเช็คเงินสดมานะครับ
แคชเชียร์เช็คครับ
แคชเชียร์เช็คใช่ไหม
นายหน้าเอาไป
ไหนหน้าเอาไปเลยกี่เปอร์เซ็นต์ในหน้าเนี่ยเอ๊ะฟังฟังฟังในหน้ากี่เปอร์เซ็นต์
อะไรนะ
ในหน้านี่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากจะรู้
คุณไปแบ่งกันเอง สามเปอร์เซ็นต์ ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ไปแบ่งกันเอง
อ่า
ให้ผมแบ่งกี่คนเนี่ย
เรื่องของคุณครับไม่ก้าวก่าย
โอ้ up to you
up to you ครับ
โอเคโอเคครับครับโอเค
ที่แปลงนี้เห็นไหมครับ หกสิบสองไร่ครับสวยๆครับวัดลาดปลาดุกครับท่านจะทำโครงการ
ครับ ครับ อ่า
ท่านก็มาศึกษาข้อมูลเองผมให้โฉนดยินดีให้ข้อมูล
ครับ ครับ
ไปตรวจสอบทรัพย์เองครับโฉนดอยู่ในมือผมติดต่อท่านได้เลยนี่
ครับ ครับติดต่อได้ทั้งปฏิวัติ
อ่าสุขุม
สุขุมโค้ชวัชรินทร์
โค้ชวัชรินทร์
สามท่านเนี่ยชัดเจนติดต่อได้เลย
ชัดเจน ทางไลน์ทาง YouTube Facebook
ครับผมติดต่อได้
ภาพมุมสูง
ภาพมุมสูง
ได้หมดเราลงพื้นที่เองครับ
ได้หมด ครับผม
ชัดเจนครับ
ชัดเจนครับชัยโย
ชัดเจนครับเนี่ย ครับ